กรรมฐานเบื้องต้น <coughs> การเจริญบริกรรมภาวนาเบื้องต้น ที่เหมาะสมกันกับ บุคคลทุกจริต ก็ได้แก่ตรงสะดือหรือศูนย์เหนือสะดือ หายใจเข้านึกในใจว่าพุทหายใจออกนึกในใจว่าโทหนึ่ง <coughs> กำหนดพร้อมๆกันกับลมเข้าพร้อมกันกับลมออก พึงทำอารมณ์จิต ให้อยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน <coughs> ให้กำหนดรู้เท่าทัน นับก็1ไปหา10ถ้านับ10ไปหา20 <coughs> อารมณ์จิตของเราตั้งมั่น <coughs> อยู่แต่ในอารมณ์ของพุทโธ พร้อมกันกับลมเข้าพร้อมกันกับลมออก ใน10ขณะจิต ท่านเรียกว่าจิตทรงสมาธิ <coughs> ใน10ขณะจิต สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว แล้วเราก็เลื่อนจาก10ไปหา20 ไล่จนไปถึง100 คนไม่หายใจเร็วเกินไปไม่หายใจช้าเกินไป ก็จะเป็นเวลา5นาทีพอดี ทวนจาก100ลงมาหา90ทวนจาก90ลงมาหา80ไล่ลงมาจนถึง1ก็จะเป็นเวลาอีก5นาที ถ้าเราประคับประคองอารมณ์จิต ให้อยู่แต่ในอารมณ์ของพุทโธ นับจาก1ไปหา100ทวนจาก100ลงมาหา1 แล้วก็พิจารณาดูตัวเอง อารมณ์จิตของเราแลบไปสู่อารมณ์ข้างนอก หรือไม่ ถ้าเรา รู้ว่าอารมณ์จิตของเราแลบไปสู่อารมณ์ข้างนอกเราก็ตั้งต้นใหม่ ประคับประคองอารมณ์จิตทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก อย่างนี้เรียกว่าวิธีทรงอารมณ์ วิธีทรงสมาธิ เมื่ออารมณ์จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวพร้อมกันกับลมเข้าพร้อมกันกับลมออก จิตของเราจะค่อยเพิ่มความสามารถ เพิ่มความสามารถเพิ่มความชำนาญของจิตขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อมีกำลังพอ มีความแคล่วคล่องชำนิชำนาญ อารมณ์จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว พร้อมกันกับลมออกพร้อมกันกับลมเข้า ท่านเรียกว่าจิตของเราทรงสมาธิ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว การเจริญกรรมฐานภาวนา <coughs> กำหนดลมหายใจเข้าออกนั้น <coughs> อารมณ์จิตของเราจะทรงสมาธิได้ ต้องหนึ่ง <coughs> มีคำบอกบริกรรมภาวนา บทว่าพุทโธเป็นอารมณ์ <coughs> สอง อานาปานสติ แปลว่า <coughs> ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ระลึกถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออก สติเรามีความระลึกได้ <coughs> พอเราหายใจเข้าหายใจออกสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม ในที่นี้ท่านอธิบายว่าการเจริญพุทโธของเรานั้นท่วนที <coughs> ท่วนทีไม่ขาดตกบกพร่อง วิริยะมีความภาคเพียรใจ เอกกตารมณ์มีอารมณ์เป็นหนึ่ง <coughs> คุณธรรมทั้งห้าประการนี้ <coughs> กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน จิตของเราจะทรงสมาธิ ได้ดี สมบูรณ์ทุกอย่าง